อัปเดตค่าตัวสิงห์หลวงพ่อหอมปี 2525 เซฟคลิปไว้เลยนะครับ รู้ไว้ไม่ตกเทรนด์แน่นอน พร้อมแล้วเริ่มได้ สมเด็จประทับสิงห์ศิลปะพิเศษปูนตัน หลักหลายๆหมื่นจนถึงหลักแสนนะครับ ศิลปะประทับสิงห์ธรรมดา หลักหลายๆหมื่น นางกวักลอยองค์หลวงพ่อหอมแบบนี้หลักหมื่นนะครับ อยู่ที่ขนาดและความสวย สิงห์ติดปีกคาบแก้ว สวยๆ สตาร์ทที่ 300,000นะครับ ค่านิยมเพิ่มขึ้นหรือลดลงตามความสวยด้วยนะครับ สิงห์ทรงเครื่องหลักหลายๆหมื่นจนถึงหลักแสนกว่าๆนะครับ ถ้าสวยมากๆ หรือมีความพิเศษกว่าปกติก็อาจจะไปถึง 200,000ได้ สิงห์มหาดไทยนะครับ หลักปลายหมื่นถึงหลักต้นแสนนะครับ อยู่ที่ขนาดความสวยและความพิเศษหายาก สิงห์หัวมังกรนะครับ ถ้าสามขวัญเนี่ยหลักหมื่นขึ้นไปทุกตัวนะครับ อยู่ที่ความนิยมของศิลปะด้วย นักกษัตริย์หลวงพ่อหอม ทุกศิลปะหลักหมื่นขึ้นไปทุกตัวนะครับ แพะเสือลิงกระต่ายได้หมดนะครับ ค่านิยมขึ้นลงตามความสมบูรณ์และความสวยหายากของแต่ละศิลปะนะครับ สามารถศึกษาหาข้อมูลจากหนังสือเล่มมาตรฐานเล่มนี้ได้เลย มีวัตถุมงคลหลวงพ่อหอมครบถ้วนนะครับ แล้วก็มีเครื่องรางรูปถ่ายสิงห์หลวงพ่อหอมกว่า 700 ตัว มีการจำแนกเทียบพิมพ์เทียบศิลปะให้ครบถ้วนนะครับ และใครมีสิงห์อยากจะแบ่งปันนะครับ ส่งภาพมาได้ที่ @ตี๋777 นะครับ หรือที่เซ็นทรัลระยองนะครับ ยินดีต้อนรับครับ